แบบน้องน้ำนี่ดิ
โอเค 9807
น้องน้ำนี่ก่อน
แป๊บนึง บ่ จังได๋ตกน้ำหั่นน่ะ เบิ่งแหน่ คุณเอาขามก่อนนี่ ไป ไป บ่เมือดอก <laughs> ลุยเพิ่นลุย
ไปข้างนี้ ไปข้างนี้
พามาเบิ่งน้ำถ้วมทางบ้านสนามอีกแล้วพี่น้อง สวัสดีนะคะทุกคน สบายดีเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนเด้อพี่น้อง ทั้งลาวทั้งไทยอยู่ต่างประเทศ หลังจากฝนตกพี่น้องเมื่อคืนนี้ แฮงอยู่ แฮงอยู่จนว่านี่แหละ น้ำถ้วมทางพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ อันนี้ก็เป็นทางลัดเด้อพี่น้องเด้อ ลัดไปบ้านดงโพนสูง บ้านธาตุเนาะ ไปหลัก 32 พุ้น ทางพุ้นกะถ้วม ลำบากอยู่พี่น้องเอ้ย ยามฝนเนาะ เฮ็ดจั่งใด๋ซั้นนะ บ่มีผู้ใดมาเฮ็ดให้เด้ซะพี่น้อง ก็เลยจำเป็นต้องเที่ยวเนาะ ถามว่าอยากได้ทางดีๆ บ่ ก็อยากได้หั้นแหละเนาะ อันนี้สงสัยแบบเป็นพ่อค้าลาวสิไปซื้อน้ำมันบ่ เพราะว่าเห็นลาวถือกระตุกเนาะพี่น้อง ตอนนี้รถหลุดกำลังสิข้ามเด้อพี่น้องเด้อ ว้าว สิบ่ล่มบ่เด้เนาะ สมาเลิศแท้ <laughs> ทุกคนเบิ่งแหน่ สมาเลิศแท้เด้ รถหลุดเพิ่นน่ะมื้อนี้ อันนี้ยังถ้วมบ่หลายเด้พี่น้อง อันนี้ยังแค่น้ำจิ้มนะคะทุกคน แป๊บหนึ่งลูก สนาถ่ายคลิปป้าลุงมันก่อน โดย เบิ่งป้าลุงก่อนนี่ เบิ่งในถ่ายอันนี้ให้ป้าลุงมันก่อนนะ อันนี้แค่น้ำจิ้มเด้พี่น้อง โอ้ ถนนบ้านสนามเส้นทางนี้เขาเจ้าเที่ยวดีเด้ เพราะว่ามันเป็นทางลัดเด้ทุกคน ทางลัดระหว่างหมู่บ้านไปหาหมู่บ้านเนาะ ยามฝนก็สิลำบากจั่งซี้แหละพี่น้อง ยามแล้งก็ลำบากคือกันเนาะ แต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดได้ก็จำเป็นต้องเที่ยวไปนี่แหละทุกคน ไปทางพุ้นน่ะสิท่วมอีกอยู่เด้พี่น้อง แล้วก็เปื้อนเปื้อนอีกเด้หนทางนะ แป๊บหนึ่งลูก สนามมากะหลานเบิ่งแหน่
ไป ไปเจ้
แป๊บหนึ่งลูก เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ เขาเจ้าเที่ยวน่ะ เบิ่งดู
ไป ไป ไป
แป๊บหนึ่ง เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ เบิ่งเขาเจ้าเที่ยวก่อน ลำบากอยู่ แต่ก็เที่ยวได้พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดซะ ทำใจนะ ว่าซั่นซะ ค่อยไปนี่แหละพี่น้อง ยามแล้งก็แบบหนึ่ง ยามฝนก็แบบนี้แหละ ຝົນກໍຕົກເນາະ. ນີ້ແຫຼະ ทางบ้านสนามยามฝนทุกคนเอ้ย ยามแล้งຂີ້ຝຸ່ນໄງ່ງ່ອງເນາະ. ຫຼານສາວສະໜາມຂັດເມືອແລ້ວ ໄປເມືອກ່ອນບັດນີ້ທຸກຄົນ. ບໍ່ ຂະໜົມມາໃສ່ກໍຈະບໍ່ໄດ້ຂາຍເດ້ລູກ. นี่คือหนทางนะคะ หรือว่าถนนนะคะทุกคน ນີ້ເປັນສະພານເນາະ ທີ່ວ່າພາກລັດເພິ່ນເຮັດໃຫ້ເດີ້ນີ້ເດີ້. ໂອ້ຍ ຄັນພາກລັດເພິ່ນບໍ່ເຮັດໃຫ້ນີ້ ບໍ່ມີທ່ຽວເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ອັນນີ້ເປັນຄອງເນາະ ຄອງແບບ ຄອງອັນໝູ່ບ້ານເຮົານີ້ແຫຼະ ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນຮ່ອງບູຮານນີ້. ເຫັນບໍ່ ນ້ຳໄຫຼ?
ໂອ້ ມັນຄົນ
ເຫັນບໍ່ລູກ?
ເຫັນ.
ຢ້ານບໍ່?
ຢ້ານ.
ຕອນນີ້ຝົນກໍກຳລັງຊິຕົກອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝົນ
ແທ້ ຜູ້ເດ
ຕາຢ້ານເນາະ ເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່? ອັນນີ້ເປັນຄອງนะคะ เป็นบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะทุกคนค่ะ ສະໜາມບໍ່ຄ່ອຍລົງຄລິບເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ເຫັນໜ້າຂ້ອຍຢູ່ບໍ່ນໍ? ນີ້ເດີ້ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ. ສະໜາມບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍຖ່າຍຄລິບລົງເດີ້ ສະໜາມໂຫຼດຄລິບບໍ່ໄດ້ ໂຫຼດຄລິບ 3 ມື້ພຸ້ນພີ່ນ້ອງຈັ່ງໄດ້ເນາະ. ຊ່ວງນີ້ກໍຢູ່ບ້ານເດີ້ ໜ້າແຫຼ້ໜ້າດຳແດ່ຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ້ທຸກຄົນເດີ້. ນີ້ ນັ້ນເປັນໝູ່ບ້ານສະໜາມເນາະ ເຮືອນສະໜາມຢູ່ທາງພຸ້ນນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເຮີ້ຍ นี่ก็เป็นถนนนะคะ ໃຊ່ລູກ ຜາເຫຼືອມໄໝจ๊ะ? ຈະເຫັນບໍ່ລູກ? ນັ້ນກໍວ່າຜາເຫຼືອມ. ນີ້ເປັນທາງພີ່ນ້ອງ ທາງເຂົ້າໝູ່ບ້ານອັນນີ້ເນາະ ກໍຂີ່ມານີ້ແມ່ນບໍ່? ນີ້ໆ ກໍໄປຫັ້ນກໍນະ ໄປອີກໝູ່ບ້ານໜຶ່ງເນາະ. ຄັນວ່າຝົນຕົກແຮງ ຄືທິດກ່ອນຖ້ວມບັກແຮງ ແຕ່ວ່າສະໜາມບໍ່ໄດ້ມາຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງ ຖ້ວມຫຼາຍກວ່ານີ້ອີກ. ຍາມຝົນຢູ່ບ້ານ ເລິກບໍ່ລູກ? ຍາມຝົນຢູ່ບ້ານສະໜາມເປັນຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ບ່າວຝັ່ງໄທເອີຍ ຢ່າຖາມເຖິງກະຢ່າງ ວ່າ ນີ້ເຫັນບໍ່ ທາງລັດ. ຖາມວ່າຢາກໄດ້ທາງດີໃຊ້ບໍ່? ຢາກໄດ້ຢູ່ຈ້າ ມີຄົນມາເຮັດໃຫ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ຄອງແລ້ວຄອງອີກເນາະ ຄອງລັດກໍມີ ບໍ່ມາເຮັດໃຫ້ຈັກເທື່ອພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ເຢັນສະບາຍຂະໜາດ ຂະໜາດວ່າໄດ້ຂົວນີ້ກໍຍັງດີໃຈພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຂົວເກົ່າຫັ້ນຮ້າງໆເນາະ ເປັນຂົວໄມ້ສະພານເດ້ ນ້ຳມານີ້ຂົວຟູຂຶ້ນ ເຫັນບໍ່? ລົດທ່ຽວດີ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ບໍ່ຄ່ອຍເຫັນລົດໃຫຍ່ມາທ່ຽວນະ ມໍສອກມໍໄຊຈັ່ງຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜ່ານເນາະ. ນີ້ລົດທາງພຸ້ນກໍກຳລັງມາ ແປັບໜຶ່ງນະລູກ ລົງໂລດລູກ ລົງແລ້ວລະວັງເດີ ລະວັງຕົກເດີ ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາກັບຫຼານແມ່ລູກອ່ອນ ແຕ່ບໍ່ແມ່ນລູກຫຼານ. ໄປ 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 ເອົາເກີບ ເອົາເກີບແມ່ຢູ່ພີ້ເດີລູກ.
เห็น
เห็นเพียงอะ เห็นเพียงลูก
เห็นแต่น้ำ
เห็นแต่น้ำเดี๋ยวไปเห็นปลาสบายดีป่ะลูกนะลูก
สบายดี
ใช่ใช่เห็นเลยตัวย่าดู
สบายดี
โดยเฮามาเบิ่งน้ำได้มื้อนี้เนาะ
มาลงน้ำ
น้ำท่วมทาง
น้ำสองก้าง
เด้อป่าลุงเด้อ เห็นรถคันหนึ่งก็จะมาแล้ว ฝนน่ะกำลังสิตกอีกอยู่พี่น้อง คันตกอีกมื้อแลงนี่สงสัยท่วมหนักกว่าเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย บ้านสนามมีต้นตาลเด้อพี่น้อง บรรยากาศดีดีตอนนี้ก็4 โมงแลงเนาะ อยู่โซนนี้ก็ท่วม แต่ว่า อีกโซนหนึ่งที่ว่าอยู่ทางออกหมู่บ้านนะพี่น้อง อันนั้นก็บ่ให้เว้าคือกัน เปื้อนเป็นหนองผู้ใดอยู่หั่นน่ะ เนาะ เด้อทุกคนเด้อ อุ้ยนี่รถใหญ่มาแล้วพี่น้องค่ะเบิ่งรถใหญ่ สนามสิพามาเบิ่งรถใหญ่เด้อพี่น้องเห็นรถใหญ่มาเลยเห็นแต่หัวมาโผล่โผล่ละ สิพามาเบิ่งรถใหญ่เพิ่น สิข้ามได้บ่ เพราะว่ามีน้ำเนาะ ลำบากอยู่ค่ะ ลำบากอีหลีเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายามฝนยามแล้งเนาะยามแล้งขี้ฝุ่นไงกุ้ม รถใหญ่เนาะเป็นหยังดอกมอไซค์เฮานั่นติ ก็จะเที่ยวบ่ได้บ่พี่น้อง เที่ยวบ่ได้ก็จะก็งูกลับเนาะ ลองดู โอ้รอดแล้วโอ้ยคันนั้น พี่โน่ พี่โน่ มึงในรถก็งามพี่น้องเอ้ย เสียดายแต่ถนนบ่ดี ไปเบิ่งรถใหญ่เด้อมื้อนี้เด้อ กำลังเห็นหัวมาแล้วพี่น้องปะ
เห็นแต่หัว
เห็นแต่หัวรถบ่ลูก
เออ หน้าถาแท้
มาจ้าแต่เด้เนาะลูก รถกำลังมาแล้วพี่น้อง รถอีหยังน้อคืองามแท้เด้ วีโก้ แม่นอีหลีกระบะ วีโก้ อุ้ยสองคันซ้อนพี่น้องทางพุ่นในคันหนึ่ง เบิ่งเอาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากมาเที่ยวบ้านสนามนะ บ่ได้ขี้ตั๋วผู้บ่าวฝั่งไทยเอ้ย คันจะมาได้ก็โอเคนะ มารถสิไปได้บ่นี่
บ้าสิ หลบลงน้ำนี่ดิ
โอเค 9807 ปลอดภัยค่ะ
Daddy.
มาอีกแล้วคันหนึ่งพู้นเห็นบ่ ถนนบ้านข้อยนี่พี่น้องเห็นบ่คนเที่ยวดี ดีแต่หนทางน่ะบ่ดีเนาะ ฝนก็สิโยนลงมาอีกแล้วพี่น้อง รับรองว่าคันโยนลงมาหนักอีกนี่ มื้ออื่นนี่ท่วมหนักกว่าเก่าเนาะ ทางพู้นเราก็มา
พาไปโรงงานอีกก่อน
แป๊บหนึ่งบ่จักหน่อยตกน้ำหั้นน่ะเบิ่งแหน่คุณเอาขามก่อนนี่ ไปไป พะนวลบ่นั่นน่ะเส้นนี้แม่นบ่พะนวลน่ะ นี่เดี๋ยวเบิ่งรถอีกคันหนึ่งมาเราจั่งเมือ เห็นบ่พี่น้องหัวขาวๆกำลังสิมา แป๊บหนึ่งลูกเบิ่งรถอีกคันหนึ่งจั่งเราเมือเนาะ
อะไรหาดูหายี
ใส่ซ่าและสติ๊กน่ะ ใส่สติ๊กซะได้ลูก
ได้แล้ว
นี่ มาอีกแล้วคันหนึ่งอยู่หั้นก็ท่วมเด้อค่ะ อยู่หม้องนั้นก็ท่วมเด้พี่น้อง ท่วมยับยาวอยู่พู้นแหละ ยาวเติบแต่ว่าเราบ่ได้ย่างไปเด้อ เห็นบ่อยู่หั้นก็ท่วมเห็นบ่น่ะพี่น้องพู้นน่ะ อู้ย โอ้ๆๆ ให้รถมาเลย
อ๋อจะไปเที่ยวเหรอวะ เที่ยว
มาแล้วพี่น้อง โอ๊ย เบิ่งอีกคันนี้ บ่เมือดอก <laughs> ลุยเพิ่นลุย
นายมาก
ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ดีเนาะ พามาเบิ่งหนทางบ้านสนามยามฝนเด้อ
อะไรอีกเนี่ย
สนามสิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อหลานสนามจากเมือแล้ว
น่าไปไป อ่ะ
บ๊ายบายก่อนน่ะ
บายบาย
ตัวย่านำ โอ้ยท่านเห็นสะเบิ่งตัวย่าดีแน่สบายดี
ไป
ป้า
ป้า
ลุงบ๊ายบาย เด้ เด้ เจอคนหูจักเพิ่นสิไปนาเพิ่นบ่ะ ถนนอันแบบถนนเส้นนี้คนเที่ยวดีดีพี่น้องมันเป็นทางลัดเด้ ไปในเมืองอะไรเนาะหลัก 12 12เนาะ
ไป
<laughs> ร้านมาเลย ร้านไปนะพี่น้องเนี่ยอยากเมื่อแล้ว
ไปก่อนนะ
อยากเมื่อ
เดี๋ยวก่อน
ขนมก็จะบ่ได้ขาย
จน